สวัสดีค่ะ บ่ได้ลง YouTube โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ยากแต่นำเรียวค่ะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดผักมาไว้ ถ้าไปขายมื้ออื่นเนาะค่ะ กะมื้อนี้ก็เฮ็ดกำๆ ไว้ค่ะ กำละ 5 บาท มีทั้งผักกะเพราขาว กะเพราแดง ผักอีตู่ค่ะ กำไว้ค่ะ กำไว้เพราะว่ามื้อวันพุธก็สิบ่ต้องยากนำมากำผักเนาะค่ะเนาะ กำแล้วก็แช่น้ำไว้ เอาผ้าชุบน้ำครอบไว้ค่ะ มื้อวันพุธก็เอาไปขายได้เลย มื้อนี้วันอังคารเนาะค่ะเนาะ ข้อยกำไว้ มื้ออื่นจั่งซี้เนาะ ข้อยก็พร้อมขายเลยค่ะ เอาไปวางขายตลาด กำละ 5 บาท แล้วก็มีสะระแหน่ สะระแหน่ซื้อเอาจ้ะ เพิ่นปลูกให้ ก็รับซื้อนำเพิ่นแล้วก็เอาไปขายเนาะค่ะ ค่ะ ผักอีตู่ก็ได้หลายกำอยู่ ผักอีตู่ปลูกง่ายค่ะ แล้วก็เฮ็ดกำใหญ่ๆ เลยค่ะ สิได้ขายง่ายๆ <laughs> เพราะปลูกเองเนาะ เราบ่ได้ไปรับไผ จั่งกะเพรานี่เราก็ปลูกเอง เราก็เฮ็ดกำใหญ่เท่าใดก็ได้จั่งซี้นะ แล้วก็ค่ะ ก็เลือกใบอันใดมันเหลือง เราก็แต่งออกตัดออก เอาดอกใดมีดอกเราก็ตัดออก จ่งไว้แต่ดอกอ่อนๆ เฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วมื้ออื่นก็ง่ายสะดวก มื้อนี้ก็ได้เก็บพริกนำอยู่ค่ะ พริกเขียวไว้ถ้าไปขายตลาดพร้อม ก็มีเนาะ ของที่สิไปขายมีสะระแหน่ กะเพราแดง กะเพราขาว ผักอีตู่ อิหยังอีก ข่าอ่อน พริกเขียวค่ะ ข่าอ่อนกับสะระแหน่นี่ซื้อเพิ่นค่ะ ซื้อไปเสริม พอได้ขายตื่มกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ก็สิตัดวันพุธ ตะไคร้ตัดวันพุธเอาจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมจ้า